อ้าว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาชีนะคะแปลงโฉมเป็นคังคุใบ
นี่แปลงเปรี้ยวแต่งได้สวย จริงๆอืมอะไรนะ
จาก
ใช้
อะไรนะ
จากที่เหลมาเป็นอันนี้เลยว่ามาเป็นแม่อะไรแล้ว
cushion ของอะไร
นะเนี่ย
cushion cushion ของ
ของเธอ
จีจีป่ะจีอะไร
อืม
อันนี้เมื่อเมื่อก่อนย่าก็ได้นะไปตอนไปกรุงเทพ
ไม่รู้
อันนี้พี่เมย์ให้มาใช่ไหม
อ่าเขาเขาให้เขาให้มามีย่าก็มีอันนี้หนึ่งตอนไปกรุงเทพกับไปรับพระ
ใช่
ตอนที่ไปรับพระ
เครื่องสำอางเยอะมากทุกคน
มีมีอ่ะ
แต่งให้ยาชี ต่อไปเป็นทรงผม
อ่าทรงผม
หน้าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เอาคือดับแล้วโทรศัพท์จัง
อันนี้ อันนี้
อืม
ดำแล้วมันไม่ได้ทำเพราะมันส่งคลิปแล้วเอา
ไอ้มาตอนจุกเพิ่นเอาคลิป
อืม
อ่า
ตอนเต่งได้เลย
เออ
อ่ามา
คือหนักต้องเพิ่นน่ะงามแต่
ตอนโจ
ใส่เนียนก็ได้ตัดภาพมาจากกล่องไอโฟนเฮา
มาดูตอนโจอะไรมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นพจมานบอกเปรี้ยว
เพิ่นมาเบิ่งหั่นน่ะเพิ่นมาเบิ่งกองยาเฮากับกองยาลาวนะ
ไม่ธรรมดาเด้
เออ
ซุมมานังเฮงเดียวเนาะขอขอ
อ
เอาวะ
รูปขอรูปหน้าปกนะคะ ขอรูปหน้าปกนะคะ
วันนี้ไม่ได้แต่งมานะคะคังดูไบไม่ได้แต่งมา
ไม่เอา เออ
หนึ่งสอง นี่นี่กล้องอยู่นี่แมะหนึ่งสอง
ไปทำงาน
อ่า
ต้องเข้าอันนี้แล้วเข้าเข้าหลังบ้านแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปทำงาน แต่มัน
โอ้โห
มันไม่หลุดนะเปรี้ยวหนตาปลอม
คนตาย่าชีโอ้โห
คน
อ่า
อืม
สวยนะย่า
เออ
กันศาสตร์
มาถึงหรือยังถามสิ
อะไรนะ
ป้าถึงหรือยัง
ถ้ามานี่เก็บเก็บไวๆนะเปรี้ยวนะ
ดูนะย่าก่อนสิ
อ่า
วันนี้ วันนี้ต้องต้องเข้าครัวแล้ว
โอ้ สวยหรูเลย
อ่า ต้องเข้าครัวแล้วนะ
แต่งตัวไปเข้าครัวเห
แต่ง
แต่งตัวไป
รอย่า
ตัวเข้า
เข้า
แต่ง
ครัว
ครัว
ตัวเข้าครัว
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ
อืม นี่เนาะเปรี้ยวเปรี้ยวแปลงโฉมให้แป๊บเดียวเลยนะคะ จากอายุห้าสิบสามปีเป็นอายุ
อ่า
กี่ปีนี่เปรี้ยว ประมาณกี่ปีเปรี้ยว โอ้โห
โอเค โอเค
มันขายขำ
มันเดี๋ยวจะปรับมือ
เปล
ทุกคนวิดีโอคอลคุยกันนะย่าอาชิเปลี่ยนไป
อะไรอะไรนี่ดูอะไรกันเนี่ย
เอาเอามาให้ดู
ป้าว่าไง
โอเค
หน่อย
เอาไงดูอะไรกันเนี่ยอ๋ออืม
โอเค
แล้วส่งไปให้ป้าดูอีก
จะได้ส่งไหม
อ่าอย่าส่ง
วิดีโอคอล
มา
อืมอ่าตอนนี้
เอาไปลงที่
เรียบร้อย
กินก็สนุกกัน
โอเคนะคะสำหรับช่องแม่พีกกอกนะคะ นี่คือผลงาน
ผลงานของ
ทางครูใบนะคะนี
ค่ะก็ขอบคุณน้องเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ย่วอืม
ที่ทำอันให้ย่าห้าสิบสามมาเป็นเท่าไหร่นะเปรี้ยว
ช่าง
สิบ
ตอนนี้
สิบสี่
สามสิบห้า
สิบสี่
สิบสี่ได้เนาะค่ะ
อ้าวลูกสาวมเนาะเอ่อลงไปโรงเรียนกับเบนซ์เลยบอก
อ่า
ต้องไปเรียนต้องไปเรียนใหม่
โอ้
เรียนเรียน
เนาะกับน้องอาชี
อืมต้องไปเฮียน
เก่ง
ไปเรียนใหม่
ไปเฮียนนะได้เลย
ไปเฮียน
เก่งไหมเก่งเก่ง
นี่
สาวมอต้น
น้องเปรี้ยวเก่งมาก
ฮะช่างเปรี้ยวจัดให้
อ้าวอ้าวเอา
คัง
นะคะ
สาวมอ
เปลี่ยน
คูใบ
ต้นอ้าว
โฉมเปลี่ยน
นะคะ ต้องไปเปลี่ยน ต้องไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชุดเป็นนักเรียนบ่หรือเปลี่ยนชุดอะไร
คังคูใบ คังคูใบแล้วพร้อมเลย
ใส่สีขาว
อ้าว มันเป็นยังไงชุดเขาน่ะ
ชุด
เออ
ชุดอินเดีย
อินเดีย
อ๋
โอ
โอ
เดี๋ยวต้อ้งหาง
อ
้สาวสวยเลย
บ
อ๋
อ่ะ
เอาเอาชุดมาบอกมาใส่เอาใส่ผู้ไทยไม่ได้บ่ใส่ผู้ไทย
อ เอาชุดอินเดียมาใส่ ใส่ผู้ไทยก็ต้อง
ใส่ผู้ไทยไม่ได้บ่
ถ้าใส่ผู้ไทยต้องเอาสีแดงออกแต่หน้าเนาะเอาสีขาวออก
เอาต้องเอานี้ออกเอานี้ออกแล้วก็ใส่ชุดผู้ไทย
อืม
ใช่ ตอนนี้มันเป็นอินเดียไปแล้ว
เพราะว่าจะจะได้รำกับแม่ออฟอยู่บ่ายสามเนี่ย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคร่าวๆนะคะยาชีกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะ
อยากจะเอานี่แหละชุดนี่แหละแต่ว่า
เอาออก
วันนี้นะคะ
เอาออกนะเปรี้ยว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
กด subscribe ช่องแนนกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ